ทุกวันนี้คนที่สร้าง Digital Product เนี่ยน่าจะรู้กันดีนะครับว่าเวลาที่เราสร้าง Product เนี่ยเราต้องมี User เป็นศูนย์กลาง แต่การที่มี User เป็นศูนย์กลางเนี่ยเราต้องทำไงบ้างครับ กระบวนการอย่างหนึ่งที่เราควรต้องทำคือสิ่งที่เรียกว่า user research หรือการไปทำความเข้าใจ user ให้มากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาหรือ challenge หลักของสิ่งที่เรียกว่า user research เนี่ยคือมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายซะทีเดียวนะครับ หลาย ๆ คนที่มีประสบการณ์ในการทำมาก็มักจะบ่นหรือกังวลว่าไอ้ที่ไปคุยกับ user มาเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่า หลาย ๆ ครั้ง user บอกว่าอยากได้ A B C แต่สุดท้ายเอา A B C ไปสร้างเป็น product ไปสร้างเป็น feature user ไม่ใช้ user ด่าซ้ำด้วยซ้ำนะครับจากประสบการณ์ในการที่เราทำเรื่อง user research เนี่ยมานานพอสมควรของทาง Pruxus Design นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่จะสอนในคลาสเนี่ยผมก็มีประสบการณ์ทำเรื่อง user research มาก็ สิบ กว่าปีจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ก็เลยคิดว่าได้เวลาแล้วที่เราควรจะต้องมาจัดคลาสที่ชื่อว่า Research Studio นะครับที่จะโฟกัสเปลี่ยน user research เนี่ยแหละกระบวนการในการทำความเข้าใจถึง need และปัญหา user เนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นคลาสที่ยาวทั้งหมด สี่ สัปดาห์นะครับ โดยเราจะมาเริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่สิ่งที่เรียกว่า user research เนี่ยมันคืออะไรนะครับ methods ต่างๆ ที่ใช้ในการสัมภาษณ์ user เนี่ยมันมีรูปแบบอะไรยังไงบ้างนะครับ เทคนิคในการสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับ วิธีการที่ใช้ในการเจาะหา need ของ user เนี่ยทำยังไงกันบ้างนะครับ สิ่งที่ควรต้องควรระวังเวลาที่ไปสัมภาษณ์ user เนี่ยต้องระวังอะไรนะครับ อะไรที่เราเชื่อ user ได้ อะไรที่เราเชื่อ user ไม่ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสรุป Data ออกมาเพื่อทำความเข้าใจได้ง่ายสำหรับคนในทีมนะเพื่อไปแชร์ต่อเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงการที่ Data ที่ได้สรุปออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็น Product ยังไงต่อได้บ้างนะครับ ก็จะเรียนกัน สี่ สัปดาห์นี่แล้ว intense เลย แล้วแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีการบ้านกลับบ้านไปให้ทำด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไปลองทำกันผิดๆถูกๆนะครับ แล้วกลับมารับ feedback กันในคลาส เพราะว่าหลายๆ คนมักจะบอกว่าการทำ user research เนี่ยไปอ่านเนื้อหามันดูเหมือนไม่ยากไม่เยอะ แต่พอไปทำจริงอ่ะมันมีคำถามมากมายลอยขึ้นมาเต็มหัวไปหมดนะครับ คลาสนี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้มานั่ง provide feedback นะมารับ feedback ทำผิดๆลองผิดลองถูกกันเต็มๆนะครับกับทีมทางผมเองแล้วก็ทีม Pruxus ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาเจอกันนะครับ Quarter สาม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นคลาสแรกเลยนะครับ